สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ พี จี นะคะ คลิปนี้มาบอกเรื่องเล่าวของบอสโจพี่น้อง บอสโจเพิ่นปลื้มใจเพิ่นดีใจนะคะ เกิดจากเพิ่นได้เพิ่นมีความตั้งใจในการทำเพลง เพลงของอาจารย์แดงหรือพี่แดงจิตรกรนะคะ เพิ่นดีใจ เพิ่นพร้อมที่เพิ่นได้บันทึกเสียงไว้แล้วเด้พี่น้อง ก็คือหัวใจคิดฮอด แล้วเพิ่นก็สิให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้พร้อม เพิ่นบ่ทันได้ถ่ายทำ เอ็ม วี เนาะพี่น้องเนาะ แต่เพิ่นได้บันทึกเสียงไว้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกันนี้เพิ่นก็เลยติดต่อไปทางผู้จัดการของพี่แดงจิตรกรนะคะ หรืออาจารย์ป๊อดเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าพี่ป๊อดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผู้จัดการแดงจิตรกรนะคะ อดีตนะคะ เพิ่นก็ได้พูดคุยถามไถ่กันไป พี่อาจารย์ป๊อดเพิ่นก็คิดฮอดอาจารย์แดงจิตรกรถึงกับน้ำตาไหลเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องราวของความคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ คนที่เพิ่นเคยได้ดูแลเนาะ ก็เลยเฮ็ดไอ้บอสโจก็เลยได้ถามถึงว่าเป็นจั่งใดสุ้มเสียงของบอสโจ โอ้ย เพิ่นการันตีแบบชนิดที่ว่าบ่บ่ได้บ่ได้คิดยากเลย เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นแล้วว่าคนที่จะสานต่อ คนที่จะเฮ็ดให้เพลงของแดงจิตรกรเป็นเพลงที่บ่ตายอยู่แล้วนะคะ หลายผู้หลายคนที่เป็นแฟนๆของแดงจิตรกรก็ยังคงมีเพลงของแดงจิตรกรอยู่ในใจอยู่ แต่ว่าบ่มีผู้ใดสิสามารถหยิบยกขึ้นมาฮ้องแล้วก็สุ้มเสียงใกล้เคียงแบบบอสโจ เพราะว่าบอสโจเพิ่นเฮ็ดได้นี่คืออาจารย์ป๊อดเพิ่นให้คำนิยามว่า เพิ่นบอกว่าณต่อไปนี้เพิ่นสามารถตายตาหลับแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งดู นี่คือสิ่งที่ผู้จัดการของแดงจิตรกรเว้าเอง เพิ่นบอกว่ามีคนที่จะมาสานต่อเพลงของแดงจิตรกรแล้วคือบอสโจพี่น้อง บอกได้ว่าเป็นที่น่าชื่นชมยินดีสำหรับบอสโจมากนะคะ พี่น้อง เพิ่นบอกว่าหลายผู้หลายคนมาขอไป cover มาขอเพลงแดงจิตรกรไป cover โน่นนี่นั่นสารพัด เพิ่นก็นำซองนำฟังอยู่ เพิ่นว่าบ่บ่ได้จักคน ที่ได้คือตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าคือบอสโจนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นยินดีนำหลาย แต่ถามว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็มีอยู่นิดนึงที่เพิ่นก็บอกว่าบอสโจเพิ่นเจตนาล่ะ บอสโจก็บอกว่า ก็คือขอลดลงมาจากครึ่งครึ่งเสียงนะคะ เพื่อบางบางช่วงที่ต้องใช้เสียงเอื้อนเอ่ยในช่วงปลาย อันนี้ประมาณคู่เพลงเพิ่นเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็พยายามที่จะพอเพิ่นเว้าจั่งซั้นเฮาก็มองออกเนาะพี่น้องเนาะว่าจะให้ไปเหมือนแดงจิตรกรเป๊ะเลยหรือก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นเอกลักษณ์ของบอสโจแต่บอกเลยว่าน้ำเสียงใกล้เคียงนะคะ อาจารย์ปอดเพิ่นเองก็ยินยินดีแล้วก็ยอมรับแล้วก็บอกเลยว่าถึงใส่กับคำว่าแม่นตายก็ตายตาหลับแล้วว่าซั่นนะคะ ส่วนบอสโจเพิ่นก็ได้ขอไว้เด้ว่าขอเพลงเพิ่นจักเพลงแหน่ แต่งให้เพิ่นจักเพลงแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นขอเวลาเคาะสนิมก่อนมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีโอกาสที่บอสโจสิได้เพลงจากครูบาอาจารย์ของแดงจิตรกรจากผู้เพิ่นแต่งประพันธ์เพลงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นเองก็ เพิ่นก็เลยบอสโจก็เลยถามถึงว่า บอสโจกับอุ๋งอิ๋งนี่ มีความเป็นพ่อลูกคู่บุญนี่เพิ่นคิดเห็นแบบใดนะคะ เพิ่นก็ได้ยกไปถึงตั้งแต่เริ่มต้นพู้นแหล้วพี่น้องเพิ่นบอกว่าต้องใส่คำว่าคู่บุญบารมี เป็นคู่บุญบารมีกันพ่อกับลูกนี่เพิ่นว่า เป็นเรื่องเล่าวที่บอกเลยว่าบ่ได้ค้นหายาก ในส่วนของเพิ่นน่ะเพิ่นบอกว่านับตั้งแต่แดงจิตรกร อ่าได้เสียชีวิตไปนี่ เพิ่นพยายามค้นหาเดินหาติดตามค้นหาอยู่สองสามปี เพิ่นว่าเพิ่นหาบ่ได้พี่น้อง หาบ่ได้อีกแล้ว เพิ่นก็เลยได้เศร้าซื่อๆส่วนบอสโจนี่อีหลาน้อยเดินเข้ามาหา เพิ่นถือว่าเป็นเรื่องเล่าของความ คาดบ่ถึงนะคะ เพิ่นบอกเพิ่นเว้าเต็มปากเลยว่าเป็นคู่บุญบารมีเด้อ จังค่อยได้มาตรงนี้ พออีหลาน้อยเดินเข้ามาหาบอสโจ พอเดินเข้ามาหาแล้วเพิ่นก็เว้าไปถึงว่ามาออดิชั่นหลังฮ้านแล้วเอาขึ้นบนเวที ได้ฮ้องใส่ไมค์บนเวทีแล้วก็เป็นว่าประสบความสำเร็จคือคนตอบรับบอสโจก็ได้ปั้นแบบยาวๆซึ่งบอสโจก็เป็นถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เกินร้อยเนาะพี่น้องสามารถดึงศักยภาพของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นมาได้จนถึงซุมื้อนี้ เพิ่นบอกเลยว่าเป็นคู่บุญบารมี เพิ่นเปรียบไปพุ่นน่ะถ้าบอกว่าวงการลูกทุ่งก็คืออ่าผู้แต่งเพลงให้อาจารย์ธนินทร์ อินทรเทพนะคะนั่นเพิ่นยกไปถึงตรงพุ่นเลยเด้นั่นก็คือคู่บุญของเพิ่นเอิ้นว่าเป็นคู่บารมีของ อ่า อาจารย์ ธานินนะคะนั่นคือเป็นคู่หนึ่งก็คือ ทวีพงษ์มันบ่คะเพิ่นบอกถึงทวีพงษ์มณีนินนะคะ ผู้แต่งเพลง แต่งเพลงได้ให้อาจารย์ธนินฮ้อง เพลงลูกกรุงนะคะ พี่น้อง กระดังทุกเพลงนั่นก็คือคู่บุญบารมีเพิ่น บัดนี้เมื่อเบิ่งวงการลูกทุ่งก็คือลพบุรีรัตน์นะคะ ผู้เพิ่นแต่งเพลงให้แม่พุ่ม แม่พุ่มพวงดวงจันทร์เป็นผู้ฮ้องเห็นไหมคะส่งเพลงใดให้กับฮ้อง ดังสู่เพลงคือกัน เพิ่นยกขึ้นมาได้นี่พี่น้อง นั่นคือเป็นเพลงของเพลงลูกทุ่ง นั่นก็คือคู่บุญบารมีของลูกทุ่ง ส่วนของบอสโจนี่ถือว่าเป็นคู่บุญบารมีของลูกทุ่งอีสาน หรือของวงการหมอลำ ถือว่าเป็น คู่แรกของวงการเลยทีเดียวนี่เพิ่นให้คำนิยามแบบนั้นเลยสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะแสดงความยินดีกับบอสโจนะคะ เพิ่นอาจจะมีโอกาสได้เพลงจาก ผู้แต่งเพลงหรือว่าเป็นผู้จัดการของแดงทิตกรนะคะ พี่น้อง นะคะ ท่านใดแสดงความคิดเห็นใดเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณขอบคุณในความกรุณา หากว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกับแอดเพนแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะ คอมเมนต์เข้ามารัวๆพี่น้อง แสดงความคิดเห็นร่วมกันสำหรับบอสโจกับอีหลาน้อย คู่บุญบารมีคือจังใดนะคะ พี่น้องท้ายนี่ก็คือคู่บุญบารมีบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งในฝากช่องให้กับเอ็ดเพนขอบคุณในความกรุณานะคะเชิญติดตามรับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ
เห็น
เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ